เนาะครับหลวงตา ประมาณปีหนึ่งถึง 2 ปี ผม
ก็บ่เคยเห็นไผมาได
ยังบ่มีคนมา
มีแต่สง่าคนไหน
ครับ ที่นี่ผมก็บอกหลวงตาว่า หลวงตาผมขอสร้างกลุ่มนี่ เฉพาะของผม เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาสร้างก็สิทธิ์ของเขา เพราะว่าเป็นสิทธิ์ขาดพ่อใหญ่อนุญาตก็แล้ว แต่กลุ่มของผมนี่สร้างเฉพาะกลุ่มของผมเหมือนกัน มันสิได้บ่ปนกัน สิได้ไปอยู่ไผอยู่มัน ม่วนคือกัน ต่างคนก็ต่างซอยค้ำพ่อใหญ่คือกันเนาะ สิได้เป็นบ่ปนกัน บ่หลาย คนตามนี้เนาะหลวงตา หลวงตา
คุยกันแล้วก็แรกแรกพุ่นแล้ว ก็เจ้ามาหาพ่อใหญ่
ครับ
คุยกันไว้
ครับ
อันมื้อนั้นเขาก็เพิ่งมา เพิ่งมากว่า
คุยกันว่าของผมนี่ก็คือเฉพาะ
เฉพาะ
เฉพาะของกลุ่มเฮา
เออ เท่านั้น
กลุ่มผมนี่คือสร้างให้หลวงตา กลุ่มเขาก็ของเขา ครับ ส่ำนี้แหละครับหลวงตา ขอบพระคุณครับหลวงตา